โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่โอนาโมเช่นเคยนะครับวันนี้พี่โอนาโมก็จะพาเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับเหมือนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาจับ sniper กระบอกนี้นะครับคือเป็น skin แรกของเกม Free Fire เลยนะครับ skin เนี้ยคือแบบ คือคนดูเขาก็ลืมกันหมดแล้วอ่ะมันมี snipe ที่แบบดีๆเข้ามาเยอะใช่ไหมล่ะเขาก็ลืม snipe นี้กันหมดแล้วเดี๋ยวพี่โอนาโมจะไปเล่นให้เด็กๆน้องๆหนูๆดูเองนะครับวันนี้พี่โอนาโมก็จะไปเล่นให้เด็กๆน้องๆหนูๆดูนะครับว่ามันจะ ยังดีอยู่ไหมมันยังมีข้อเสียข้อดีอะไรอยู่ไหมเดี๋ยวพี่โอนาโมจะเล่นให้เด็กน้องหนูๆดูนะครับวันนี้พี่โอนาโมก็อยู่เซิร์ฟอ่า บังคลาเทศนะครับคุณหนูก็เซิร์ฟฝรั่งนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่สี่ดาวแล้วนะท่านผู้ชมก็จะไปลงตีหนึ่งนะครับ คือจะไปลงตีหนึ่งนะ คือจะเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่โอนาโมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยครับ Let's go ไปกันเลยผมจะโดดเลยละกันเหมือนจะไม่มีคนลงเนี่ยจะตีตี้หนึ่งฮะ
Do I have a plan?
เหมือนจะมีตี้หนึ่งบนเครื่องเหลือห้าคนมาแก้ได้นะเหลือห้าคน อาจจะมีตี้หนึ่งก็ได้ อาจจะเป็นไปได้ หรืออาจจะไม่มีเลยอาจจะเป็นเมืองของเราเลย โอเค เห็นลักษณะหนึ่งกระบอกใช่ไหม หนึ่งกระบอกเฮ้ยอยู่ใกล้กันเลยสองกระบอกครบพอดูหนึ่งกระบอก สวย สองกระบอกสวย
Wow.
โอเค เคลียร์ของก่อน โอเค พร้อม พร้อมบวกแล้ว ฟูจัดของฟูอย่าลงวงฟ้าไม่มีใครลงด้วยฟูมาก โอเคที่น่ามีตัว พี่ดาวสอง ตามทอง โอ้โห มาแบบใจเอกกันเลยอ่ะ เขามาไงวะเนี่ย เขามาไงวะเนี่ย เหวอแล้วนะฝรั่งเหวอแน่เลยผมว่าฝรั่งมีเหวออะฝรั่งมีเหวออะ ฝรั่งมีเหวอฝรั่งมีเหวอช็อตเนี้ย โหเหวอปะเนี่ย มันน่าจะเหวออยู่นะ มีเหวออ่ะมีเหวออ่ะ อาหารสไนก่อนเกมนี้ ข้างหน้ามีตัว โอเคเขาน่าจะไม่เห็นเราละ เขาน่าจะเห็นเราหรือเปล่า ดาวสวย ฝรั่งดาว ดาวไปหนึ่ง แต่เราไม่มี skill เลื่อนไหลนะ ไอ skill ไอลาฟาเอลอ่ะมันก็เลยแบบเราต้องซ้ำเอา มันอาจจะเปลี่ยนกระสุนแล้วหน่อยนึง แต่ก็ไม่เป็นไรเราเป็นกระสุนเหมือนเดิม
Triple kill.
สวย ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งเขาเยอะมากเราต้องออกก่อน เยอะมาก ดาวครับ
Quadra kill.
กูดาวสอง
Team Wipeout.
เอาไม่ดาวเหรอครับเข้าหัวนะตัวนั้นอ่ะเอาไม่ดาวได้ไงอ่ะคนดูเข้าหัวนะ เอาตายเหรอ โดนใครอ่ะ โดนเราเหรอหรือโดนคนอื่นจริง เอาละ โอเคตอนนี้รัดน่าจะรัดเรานะครับโอ้โหเสีย ดาวหัวระเบิดตัวเอาคิวเราได้ไงอ่ะเฮ้ยเธอเอาคิวเราได้ไงอ่ะเราอนุญาตเหรอ โอเค
Rampage.
โอเคครับตอนนี้เจ็ดคิวละ เดี๋ยวพยายามหาตู้ม่วงเราต้องไปตู้ม่วงตรงนี้ครับ
ตรงนี้โต้ตอบได้
เราต้องรีบไปตู้ม่วงเราจะได้สไนสองกระบอก ไป แต่เรารีบไปตู้ม่วงครับเดี๋ยวว่าเราไปโหนสลิงดีกว่าน่าจะถึงเร็วกว่าเราต้องไปโหนสลิงตรงทางออกอ่าหอดูอ่านาฬิกาโอเค ครบ เราน่าจะไปได้ เอ ดับเบิลยู สองกระบอก แล้วก็มีเก็บเสียงสองอัน โอเคน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเกมนี้ ถ้าไม่โดนใส่กลางสลิงอะนะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรต้องรอบคอบหน่อยเล่นสไนเพราะว่าเราไม่มีปืนชาร์จอ้าวตกเลย คาดแต่พูด หวังว่าจะไม่มีตัวดักสลิงเรานะ เราจะรีบไปตู้ม่วงครับเพราะว่าเราต้องต้องการ sniper สีทอง แล้วก็แม็กสาม ผมว่าเราน่าจะไปทันอยู่ แลกสไนสองกระบอกก็บอกละหกร้อยป่ะ อืมก็บอกละหกร้อยเรามาเอากระสุนเพิ่มในนี้เผื่อมีกระสุนเพิ่มมีแม็กของจับตรงจับสามเพิ่ม วันนี้ก็มีสไนเหมือนกับบอกหนึ่ง แล้วก็ซื้อกระบอกเดียวก็พอ ในนั้นมีกระบอกหนึ่งนะก็ดูในตู้คลังอ่ะ โอเค รีบรีบกดก่อนกดหนึ่ง กดหนึ่งแล้วก็เฮ้ยกดสองเลยแล้วกันมันไม่มีกุญแจ เกียดวิ่งกดสอง เกาะสี่บวกสาม เหลือเก้าร้อย ที่ดิดไว้ป้องกัน ไอ้วอถึก โอเค โอเคเราได้ละ เราได้ละสองกระบอกมาประกาศศักดา เอ ดับเบิลยู สีทองสุดแรงสุดตึง damage บวกสองเอ้ยนานมีตัว โดน ดาวเม็ดดาวสองเม็ดดาวอ่ะคนดูสองเม็ดดาวอ่ะ โอเค ตัวมาตัวหนึ่งโดนเม็ดหนึ่ง ดาวสอง อู้เกือบตาย เกือบครับคุณดูเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วดาวสอง
Killing spree. Spree.
ดาวสอง ดาวสาม ดาวสี่
Wipeout.
สวย ดาวสี่ตัวครับคุณดู น่าจะไหวคิว โอเคสิบเอ็ดคิวละ หมดตี้ไปดิครับหมดตี้ไปดิครับ หมดตี้ครับหมดตี้ครับดีนะเรามีเกาะสี่เมื่อกี้ คือเซิร์ฟเนี่ย เล่นลำบากหน่อยนึงครับเพราะว่ายิงแรงมากแล้วก็มีวงชุบมีโซเนียมีอะไรเยอะแยะ คือแบบกว่าจะแชมป์แต่ละเกมนี่ก็ยากนะฝากเป็นกำลังใจด้วยด้วยการกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อ่า เดี๋ยวว่าจะตามล่าต่อด้วยจะไม่แคมป์นะครับ ตายพี่โอนาโมเนี่ยพี่โอนาโมไม่ค่อยแคมป์ พี่โอนาโมเป็นตาตัวแบบตัวหิวคิวไง ตัวเดินน่ะตัวเดินน่ะ เฮ้ย อ๋อนึกว่ามีตัว โอเคตอนนี้เหลือผู้เล่นอยู่ยี่สิบเอ็ดคนนะครับไม่นับเราเป็นเหลือยี่สิบสองนะครับ โอเค โอเคฮะ โอเคฮะ อุ้ยโดน สองตัว ดาวสองเฮ้ย
Killing spree. Killing spree.
ตาสี่
Killing spree. Team Wipeout.
โหเยอะมากคนดู โอ้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะเหลือเหรอ ดาวหัวระเบิด โหเหลือเหรอ
Killing spree.
ต้องรีบปิดวะไม่งั้นตัวอื่นมาแน่ ดาวสอง
Killing spree.
เราบนยิงเรามาครับ น่าจะฝั่งไอ้ดอบน่าจะฝั่งไอ้ดอบยิงมาครับเดี๋ยวผมไม่เคลียร์หลังแล้วนะผมรอเคลียร์หลังด้านล่างแล้วผมขึ้นบนก่อนนะครับ เพราะมันมีอยู่บีมาตี้หนึ่งอ่ะเมื่อกี้นะผมเห็นอยู่แต่ผมไม่เอาแล้วกัน ผมจะเข้าวงยากนะผมต้องรีบเคลียร์ที่หน้าก่อน นั่นไงขับรถหนีละ รีบไปรีบไปรีบไปครับต้องรีบเอารีบเอารีบเอา หมดครับหมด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 เคลียร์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  เดี๋ยวผมจะเล่นฝั่งนี้ผมน่าจะเข้าวงได้ชิวๆอ่ะเดี๋ยวผมเล่นฝั่งซ้ายแล้วกันซ้ายล่าง ไอ้ตัวนั้นน่าจะมีกระสุนทนายนะ ไปเก็บสิบนัดเผื่อไม่พอสิบตัวสุดท้ายเก้าตัวสุดท้ายน่าจะแชมป์ชิว
ตรงนี้โต้ตอบได้
โอเค ด้านหน้าบวกกันอยู่บ้าน L สวยเราเข้าไปเข้าหลังได้ชิวๆฮะ เฮ้ยกดผิด เอาใหม่ โดนหนึ่ง
Wipe out.
โดน โดน
Wipe out.
เหมือนจะเหล็กตัวหนึ่งครับ เหมือนจะเหล็กตัวหนึ่งโอ้โหคมหัวมากอะสไนเนี่ยทำไมมันเหมือนเหมือนเหมือนสไนนี่ก็ร่างโกงนะ แต่ผมเหลือประมาณอีกตัวหนึ่งอะเมื่อผมเห็นมีสามตัว เมื่อกี้ สามปะ เก็บกระสุนสไนก่อนโอเค เหมือนมีสามตัวนั้นมันจะตายหมดปะโอเคตายหมดแล้ว โอเคเหลือสี่หนึ่งปะเนี่ย สี่หนึ่งปะเนี่ยจะแชมป์ปะเนี่ยถ้าเหลือสี่หนึ่งนี่โอกาสแชมป์น้อยมากนะเนี่ย เพราะสี่คนสี่หนึ่งเนี่ยโอกาสพี่โอแพ้บ่อย อู้เขากดโกรธแต่เราเลยนะสี่ตัวจริงด้วย เราหนึ่งเราต้องรีบซ้ำ
Killing spree.
ดาวสอง มันจะมาซับมันจะมาชุบกัน โอเคเหลือสองฮะ
Spree.
เห็นแล้วแล้วสี่ตัวสี่หนึ่งครับเหลือสี่หนึ่งครับเมื่อกี้เหลือสี่หนึ่ง โอเคเราจัดสองเหลือสองหนึ่งน่าจะชิวๆฮะ โอเค โอเค น่าจะไม่มีปัญหา สองหนึ่งสไตล์โอนาโมน่าจะไม่มีปัญหา โดนไปหนึ่งครับ โดนไปหนึ่งฮะ โดนไปหนึ่งฮะโอ้ perfect shot จัดเลยเกมนี้ ตบมือโยด้วยฮะ โอ้โห perfect shot จัดเลยเกมนี้คือแบบ โอ้โห โคตร perfect ตั้งแต่ต้นเกมฮะคือแบบ โอ้สอง booyah เลยฮะโอ้โห perfect เกมจัดก็คือเล่นมาตั้งแต่ เช้า นะครับ จนมาเจอ sniper ก็บอกนี้จนแชมป์นะครับ โอ้โห คือแบบ แชมป์เพราะ skin นี้เลยครับคือ damage สองคือ skin แบบสมัยแบบ ยังไม่มี skin อื่นเข้ามาเลยคือว่าเป็น skin แบบกระบอกแรกเลยมั้งที่ เป็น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  เอ ดับเบิลยู กระบอกแรกที่มี skin อะกระบอกนี้คือแบบ โคตรเท่โคตรแรงโคตร god ล็อกหัวตลอดโอ้โห โคตรเอาเลยล่ะครับผมท่านผู้ชมอ่าใครที่อยากให้พี่โอมาเล่นปืนไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็โอ้โหมันมือจัดเลยอ่ะก็เดี๋ยวพี่โอมาขอบเล่นต่อแล้วกันนะฮะอยากให้เล่น